โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นการ auto วัวสิบห้า นะครับ ทีมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะ ก็ ครับ ก็เริ่มต้นที่ตัวกันสถานะนะครับ ก็จะเป็น สอง ตัวขวาครับ ก็กันออกก็คารอน กันหินก็เดซี่นะครับ ซึ่งตัวของเดซี่เนี่ยสามารถใช้แบ็กโรสแทนได้นะครับ แต่สำหรับใครที่จะทำวัวสิบห้าเนี่ยผมแนะนำว่าใช้เป็นเดซี่ดีกว่านะ จะใช้เป็นแบ็กโรสนะ แบ็กโรสมันใช้แล้วชีวิตลำบากนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายของทีมเนี่ยจะเป็นตัว buff แล้วครับ ก็ตัว buff ที่ดีที่สุดสำหรับเดทผมก็จะเป็นตัวของออลลี่นะครับนะ ก็ถ้าใครไม่มีออลลี่ก็เป็นตัวของลีน่าก็ได้ครับ แล้วก็บิสกิตเนี่ยอันนี้ไฟบังคับนะครับ ถ้าหามาได้ก็ดีครับ ก็จะฟาร์มสิบห้าคนก็ควรจะมีบิสกิตนะครับ อย่างต่ำควรเป็น ซี สอง นะครับ เพื่อช่วยในการยืนนะ อ่ะแต่สำหรับใครที่จะทำสองฉีดเนี่ย บิสกิตไม่ต้อง ซี สอง ก็ได้นะครับ แต่ว่า ซี สอง เถอะนะ มันจะได้ run ง่ายขึ้นก็ แล้วก็มาต่อที่ item นะครับ อ่ะ ก็สองตัวซ้ายเนี่ยไม่ fix นะครับ แล้วก็คารอนไม่ fix นะครับ แต่แนะนำเป็นของถึกนะครับ ก็คือ สาม support เป็นของถึกนะครับ เอ่อ ส่วนตัวของเดซี่เนี่ยแนะนำเป็นเซตวัวนะครับ อ่า เป็นเซตคีเซตเซตคีนะครับ ถ้าใครทำเซตบอสแล้วแรงกว่าเนี่ยเซตบอสนะก็แต่ว่าเอาตรงคือผมลองละ คือของผมมันไม่ไหวนะครับของผมไม่ไหวนะครับผมผมต้องใช้เซตเซตคีไม่งั้น โลกวัวไม่ตายนะครับ อืม แล้วก็ แล้วก็เอ่อ ถ้าจะใช้เซตบอสจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น ซี สี่ ขึ้นไปนะค่อยใช้เซตบอสเพราะว่าเอาตรงคือพอไม่มี cri rate จาก C จากเอ่อ ซี สี่ แล้วเนี่ยมัน มันตีมันตีมันมันตีไม่ค่อยเซตเซตบอสมันจะไม่ค่อยแรงนะครับ อ่ะถ้ามีเซตถ้ามี ซี สี่ เมื่อไหร่ก็ผมแนะนำว่า shift ของไปเซตบอสก็จะดีกว่านะดีผมคิดว่าไงก็ดีกว่า แล้วก็แหวนเนี่ยเป็น สี่ถึงห้า เป้าได้ก็ดีครับอ่ะออฟรองก็เป็นเซตเอ่อเป็นอัตราคีนะครับ แนะนำเลยนี้ แล้วก็ เอสปาด้าเนี่ย เป็นแหวนบอสนะครับ แหวนบอสหรือไม่ก็เป็นเอ่อแหวนชิงปราสาทก็ได้นะแหวนหนึ่งถึงสามเป้าอะแล้วก็ของก็เป็นตามนี้เลยนะ stat stat ให้มันตามนี้คือแล้วก็เป็นของบอสนะครับ ของผมเนี่ย เป็น มันเจาะมันเจาะอัตราจุดอ่อนมาแล้วนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ เอ่อ skill ของบิกิตห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันจะล้นเลยนะครับ มันก็จะพอดีแล้วอืม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ skill ที่ควรอัพลงของเบสตาด้าคือ skill หนึ่งกับ skill สองแล้วก็ passive นะครับแต่หลักคือให้ลง skill สองก่อนนะครับให้ลง skill สองก่อน แล้วก็ค่อยลง skill หนึ่งก็ได้ แล้วก็ค่อยไป passive นะ แต่คือหลักๆอ่ะต้องพยายามให้เป็นสองในสามนะครับ เพื่อความความง่ายนะครับ ถ้าไม่เป็นสองในสามนี่เนี่ยมันมันจะเล่นยากนะ ถ้าลงตีธรรมดาก็เกลือนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเกลือนะ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ แล้วก็นะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยสำหรับใครที่ตีลูกวัวไม่ตายเนี่ยผมแนะนำเป็นยอนจีนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครตีลูกวัวตายเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนเป็นวินดี้นะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ยืนไม่ไหวเนี่ยผมแนะนำว่าให้เทของชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็น Damage Taken Reduction นะสำหรับคนที่มีบิสกิต ซี สอง นะครับมันจะคุ้มกว่านะครับถามว่าทำไมเพราะว่าเอ่อลด damage ของบิสกิตกับของเดซี่เนี่ยมันมันมันรวมกันนะมันรวมกันก็คือ เดซี่อ่ะถ้าเกิดมี buff ของบิสกิตเนี่ยมันจะโดนห้าเป้าอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกับอันนี้เข้าไปนะครับมันจะเหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเดซี่เนี่ยมันจะโดน damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดคุณใส่ออฟเป็น damage taken reduction นะ คือผมอะยังไงเดซี่ก็ไม่ตายอยู่แล้วเพราะว่ามันมีลด damage ตรงนี้เข้าไปอีกนะก็คือว่าวัวมันจะตีเดซี่ตายยากมากนะแล้วก็บวกกับผมมาเป็นสองขีดนะ ส่วนมากมันจะไม่ตายนะ อ่ะถ้าใครเป็นลีน่าเนี่ยการทำ stat ให้มัน ให้มันพอที่จะใส่ damage taken reduction ได้เนี่ยมันก็จะยากนะ อืมก็คือลีน่ามันต้อง มันต้องอัพ skill หนึ่งอะถ้าพูดง่ายๆมันต้องอัพตีธรรมดานะครับถ้าเป็นออลลี่ก็ไม่ต้องมันก็จะเพียงพอละเขาจะเล่นอย่างนี้ก็คือว่า ยังไงก็จะ run ผ่านนะครับอืม มันจะประมาณนี้ setup นะครับอ่ะ ก็แล้วก็เอสปาด้าเนี่ยความเร็วควรอยู่ที่อันดับสี่ถึงห้านะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะตีธรรมดาก่อนปั๊บพิกิต มันจะตีธรรมดาก่อนแล้วทำให้ปั๊บบิสกิตมันหมดนะครับอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะแล้วก็ speed รวมเนี่ย ให้น้อยกว่าวอร์ดวัวนะครับ แค่นี้นะครับหลักสำคัญก็ มีประมาณนี้ถ้าใครเคลียร์ลูกวัวไม่ตายเนี่ยก็ อัพ skill นี้ให้โดนครับ แต่คือตรงๆคือมันเปลืองหิน skill นะ ก็พยายามทำอย่างอื่นคือว่าถ้าเกิดไม่ลง skill นี้คือมันก็ที่เหลือมันคือเกลือหมดเลยอะยกเว้นว่าถ้าจะทำ speedrun บอสวัวนะในอนาคตก็ จะจะลงไว้ก่อนก็ได้นะแต่คือถ้าเกิดจะ speedrun บอสวัวเดซี่ต้อง ซี หก นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะ run ให้ดูรอบหนึ่งนะ อ่ะ ก็ถ้าใครเป็นลีน่าเนี่ย ก็ มันรายละเอียดมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับไปหาออลลี่มาสักตัวหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดลีน่าคือเปลี่ยนเปลี่ยนไม่มากครับก็ stat อะมันจะไม่ต้องเหมือนผมนะครับอืมมันจะไม่ต้องเหมือนของผมนะก็คือคุณต้องทำ cri rate เพิ่มอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดเป็นของลีน่า อ่ะบวกไปเลยนะบวกไปเลยของเอสปาด้าก็บวกนะครับของเดซี่เนี่ยมันจะมีแหวนด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็คือมันจะเป็นมันจะเป็นคุณต้องทำคี cri rate ในกรณีที่คุณไม่ได้ใส่แบบ หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นะ แต่ผมมันใส่ดัน cri dam ได้มันจะดัน มันใส่ลด damage ได้นะก็มันก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมลองให้ดูรอบนึงนะ อ่ะ skill ก็อธิบายก่อนนะครับมันจะเป็น setup ตามนี้เลยนะมันจะเป็นปาเดซี่แล้วก็ปั๊บแล้วก็ตีบวก บิสกิตตีคอนแล้วก็ บนล่างเอสปาด้านะครับแล้วก็มันจะออกได้อีกสอง skill นะครับก่อนบอสวัวมันจะ เรียกลูกวัวออกมานะก็คือจะเป็น skill heal บนของคารอนแล้วก็ heal แล้วก็กลางเกาะของออลลี่แล้วก็ เดซี่มันจะวนกลับมาเดซี่ปาพัดนะครับแล้วก็เอสปาด้าล่างนะครับแล้วก็แล้วก็เอสปาด้าบนนะบนนะแต่ว่า มันจะมีบางรอบที่มันจะเพี้ยนนะครับมันจะเพี้ยนนะก็คือ skill บนเอสปาด้ามันจะวน cooldown ไม่ทันนะอันนี้ต้องบอกก่อนมันจะมีอยู่บางรอบนะ ก็มาเริ่ม run กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะว่า เออมันมัน run ยังไงนะอืมคือ damage ของในการตีลูกวัวให้ตายเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ คือถ้าเกิดเรา speed น้อยกว่าลูกวัวเนี่ยบอสวัวจะทำการเรียกลูกวัวออกมาก่อนนะครับ แล้วคุณจะต้องทำการปา skill เดซี่ไปเพื่อการเคลียร์ทำการเคลียร์ลูกวัวนะ ถ้าเกิดคุณไม่เคลียร์ลูกวัวเนี่ยบอสวัวมันจะมีลด damage แล้วก็เพิ่ม damage ให้ตัวเองนะ เห็นไหมตอนนี้ buff บอสวัวหายหมดแล้วนะแล้วก็บอสวัวทำการทุบมานะ แล้วก็เราจะทำการให้วิสกิตตี buff นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยก็จะเป็น loop การฉีดของเอสปาดาแล้วเราจะเปิดด้วย skill ลากเกาะนะครับ เพื่อการแปะเวทเบาบางนะ ซึ่งถ้าเกิดเวทเบาบางเนี่ยผมผมมันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะดีนะ มันทำให้เอสปาดามัน
In the name of the
ที่ damage ได้มากขึ้นนะ ถ้าเกิดคุณอัพ skill นี้เนี่ยจากที่เจ็ดเนี่ยมันจะกลายเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ก็เดี๋ยวเอสปาดาผมจะทำการยิงบนนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณสองล้านสี่ครับสำหรับใครที่สาม สองฉีดเนี่ย damage ต้องอยู่ประมาณสองล้านสี่นะครับอ่ะสำหรับคนที่ต่ำกว่าสองล้านสี่ต่ำกว่าสองล้านสามเนี่ยมันจะต้องมันต้องใช้สามฉีดนะครับอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนนะมันจะจะไม่พอแต่ว่าถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดห่างไม่มากเนี่ยมันสามารถปิดจบด้วยบัตพับเดซี่ได้นะครับ อันนี้ก็ออลี่จะ heal นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะเพี้ยนนะก็คือเอสปาด้ามันจะไม่ยอมยิงบนนะ ก็คือมันจะวนบนไม่ทันนะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะแก้ปัญหาในการถ้าเกิดเราเจอกรณีเนี่ยเราเราจะทำการ set skill heal ของคารอนไว้นะ เพื่อให้ตัวของเดซี่กับเอสปาด้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ จนกว่าเอสปาด้ามันจะทำการยิง skill บนทันนะครับ ซึ่งดูจากรอบนี้แล้วเนี่ยมันจะวนไม่ทันนะ ก็ทำการ heal ไปนะ คือจริงๆอะคิดตาม loop จริงๆเนี่ยมันควรจะวนทันนะ แต่ว่าด้วยผลบางอย่างมันจะวนไม่ทันนะครับ แล้วก็ตัวของบิสกิตเนี่ยจะทำการตีเออเพื่อให้เอสปาด้าได้รับ buff ใหม่นะครับ แล้วก็เราจะทำการยิงเซตสุดท้ายนะครับ เพื่อทำการปิดบอสวัวนะ ก็นี่ มันก็ทำการปิดบอสวัวแล้ว คือมันจะ มันจะ loop มันจะแปลกๆอะบางรอบมันก็จะฉีด มันก็รอบบางรอบมันก็จะได้ฉีด บางรอบมันก็จะไม่ได้ฉีดผมอันนี้ผมก็งงงงงเหมือนกันนะครับ เอออันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ก็ถ้าให้เดาอ่ะมันน่าจะเป็นเพราะว่าเออแอนิเมชันบางอย่างอะมันขาดไปแอนิเมชันหนึ่งนะ อาจจะแบบหนึ่งวิอะไรอย่างงี้สองวินะ ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันก็ เอ่อถ้าเพื่อนๆ run แล้วไม่มีปัญหาก็โอเคแต่ของผมอะคอมเนี่ยมัน run แล้วมีปัญหานะ คือก่อนหน้าที่ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวของลีน่าไอเป็นเป็นตัวของออลลี่เนี่ยมันจะ run จบภายในเออมันจะ run มันมันจะมันจะไม่ต้องผ่านคิวคารอนอะแต่พอแม่งใส่ไอ้เหี้ยนี้มาแล้วแม่งต้องผ่านคิวคารอนเนี่ยว่ามันก็ดีกว่าเพราะว่าตอนแรกอะผมอะผมอะต้องใช้ทั้งหมดสามฉีดแต่ว่าใส่ออลลี่อะผมผมเหลือสองฉีดนะแล้วก็ผมเคลียร์ลูกวอลสิบห้าตายก็ ขยับขึ้นมาได้อย่างมั่นใจนะว่ายังไงผมก็จะผ่านนะก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันก็ผ่านนะก็เพื่อนก็เอาไป run กันได้นะก็ไอ stat ก็อาจจะไม่ต้องเป็นตามนี้เป๊ะนะถ้าใครถ้าถ้าเดซี่ใคร ซี สอง เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ลด damage ก็ได้นะก็ ใส่เป็นเซตบอสเป็นใส่เป็นเซตบอสหรือว่าเอาชิ้นนี้ออกเปลี่ยนเป็นทางโจมตีก็ได้นะเพราะว่าตัวของเดซี่ ซี สอง เนี่ยถ้าเกิดเขา skill ครบสองทีเนี่ยเขาจะได้เกาะนะครับอ่ะก็อันนี้ให้เพื่อนๆดูกันเอาไว้นะถ้าเกิด ซี สอง ก็ ถอดออกก็ได้ครับเพราะยังไงเดซี่ปาพัดก็ได้เกาะเพิ่มใช่ไหมมันจะปาพัดสองทีก็ได้เกาะเพิ่มแล้วก็ นั่นแหละก็จะวนไปวนมาก็ skill การ skill ก็ประมาณนี้ครับก็ ถ้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อะไรก็รอติดตามชมกันนะครับ